แบบบ้านที่ลูกค้าเห็นก็เป็นแบบบ้านชั้นครึ่งนะคะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขก แล้วก็มีระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้านด้วยค่ะ ตัวหลังคาบ้านนะคะ เรามุงเป็นหลังคาแผ่นเรียบ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นกระเบื้อง ซีแพค หรือว่ากระเบื้องแผ่นเรียบนะคะ สีของบ้านเป็นเทาเข้มตัดด้วยสีเทาอ่อนค่ะ เดี๋ยวนุกจะพาไปชมตัวบ้านกันเลยนะคะ